ที่จริงฉันมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีมาตลอด มันเหมือนกับหรือว่ามีเส้นด้ายบางๆอยู่ในอากาศ แต่กลับไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสมันได้ นึกไม่ถึงเลยว่าจะมีเรื่องที่ฉันไม่อาจล่วงรู้ได้ ช่างเถอะ การก้าวไปข้างหน้าอย่างแน่วแน่โดยไม่เสียใจในภายหลัง ถึงเป็นวิถีของฉัน รอเดี๋ยวนะ กัปตัน ตอนนี้เรายืนอยู่บนยอดเขานอกเมืองแสงจันทร์ ซึ่งสามารถมองเห็นร้านค้าทั้งสองฝั่งได้จากระยะไกลมีไฟไหม้เป็นหย่อมๆ ร้านค้าพังเสียหาย แต่สถานการณ์ไม่รุนแรงมากนัก ยังเหลือเปลวไฟอีกเล็กน้อยซึ่งน่าจะดับได้ไม่ยาก แปลกจัง ทำไมพวกชาวบ้านถึงปล่อยให้ไฟไหม้อยู่แบบนี้ ไม่ออกมาดับไฟเหรอ ท่านจูกัดเหลียง เจ้าคือ เถ้าแก่ร้านตัดผ้า ไม่เป็นไรใช่ไหม ในเมืองกำลังไฟไหม้ เจ้ากำลังจะไปไหน หม่อมฉันไม่เป็นไร แค่ยังเป็นห่วงร้านของตัวเอง ก็เลยย้อนกลับมาดู สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ไฟไหม้ไปครึ่งร้าน แต่ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรี ที่ช่วยย้ายผ้าแพงๆ ไปไว้ที่อื่นหมดแล้ว เจ้าเจอลิต้าด้วยเหรอ เธอไปภูเขาด้านหลังหรือเปล่า ที่นั่นมีลักษณะเป็นเส้นทางคดเคี้ยว และมีภูเขาสูงชันจำนวนมาก ซึ่งทำให้HOudou พอคนคนนั้นได้ยินก็ตกใจ และก้มคำนับจนหน้าผากติดพื้น ท่านรัฐมนตรีบอกให้เราไปหลบภัยที่ภูเขาด้านหลัง เขาบอกเราว่าที่นั่นมีลักษณะภูมิประเทศที่สูงชัน HOudou ไม่มีทางไปที่นั่นได้แน่ มิน่าในเมืองไม่มีใครดับไฟ ที่แท้ก็หลบภัยกันหมดแล้ว เขาบอกว่ายังมีสัตว์ร้ายตัวอื่นที่ปรากฏตัวพร้อมHOudouด้วย แต่พฤติกรรมของพวกมันคาดเดาไม่ได้ และดูเหมือนจะไม่มีเป้าหมายการโจมตีที่ชัดเจน แล้วลิต้าไปไหน หม่อมฉัน หม่อมฉันก็ไม่ทราบ ท่านจูกัดเหลียง ประคองคนคนนั้นขึ้นมาเหมือนอยากจะพูดอะไร แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เจ้าเองก็รีบไปเถอะ ต่อให้ร้านพังเสียหายก็ยังสามารถเปิดใหม่ได้ การรักษาชีวิตสำคัญกว่า ท่านจูกัดเหลียงยังคงยืนอยู่ที่เดิมและมองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านจูกัดเหลียงอย่าโทษเขาเลย ฉันรู้ ฉันคงคิดว่าลิต้าให้ที่หลบภัยกับชาวบ้าน แต่เขายังดึงดันที่จะกลับมาที่เมือง คุณคงกลัวว่าฉันจะกล่าวโทษเขาเพราะลิต้าอุตส่าห์ช่วยชีวิตเขาไว้สินะ ฉันไม่คิดจะทำแบบนั้นหรอก ชีวิตคนเราไม่ง่าย การเป็นห่วงร้านของตัวเองก็เป็นเรื่องที่เลี่ยงได้ยาก และเขาก็ยอมกลับมาหลบภัยแต่โดยดีด้วย ท่านจูกัดเหลียงดูสงบลง และสังเกตสถานการณ์ของย่านร้านค้า ที่อยู่เบื้องหลังอีกครั้ง เธอหักกิ่งไม้ที่อยู่ข้างๆ แล้วเริ่มวาดค่ายกลลงบนพื้น ตำแหน่งน้ำอยู่บน ตำแหน่งทะเลสาบอยู่ล่าง นี่เป็นค่ายกลขอฝน ซึ่งเหลือเฟือสำหรับดับไฟแค่นี้ เราไปตามหาเบาะแสกันเถอะ ตามหาเบาะแสของลิต้านะครับ
皆の者、出陣よ。
ทั้งหมดคือร่องรอยการเผาไหม้ ไม่รู้ว่าตอนนี้ในเมืองเป็นยังไงบ้าง อุ๊ย ผมโดนเผา รีบไปที่นั่นเถอะ
後ろは任せたわ。
โอ้ย มีเวลากำหนดด้วยเว้ย หวังว่ามันจะไม่มีตัวอะไร
あち
กำลังพูดยังไม่ทันขาดคำเลย หวังว่ามันจะไม่มีตัวอะไรมาขวางทางอีกนะ
走る？世が新たに研究。これくらいかすり傷。
เฮ้ย มันเหลืออีกตัวเหรอ
たまには徒歩で進むのも死体風よ転覆雲水。
หมด
ついてきなさい。
เก็บยกตี้
素晴らしい戦いだったわ。帰ったら祝杯をあげましょう。
ด้านหน้ามีร่องรอยลึกเป็นทางยาว มีรอยเท้าที่สีดำเหมือนถ่านที่ถูกเผา และต้นไม้ตามทางหักยาวเป็นแถบ เห็นได้ชัดว่าเป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ HOudou ไปทางนั้นแล้ว นั่นคือสนามรบโบราณ สนามรบโบราณ เป็นที่เปิดโล่ง การต่อสู้ที่นั่นทำให้เราเสียเปรียบ ถ้าไม่รีบหยุด HOudou ไว้แล้วก็จะรับมือกับมันได้ยากขึ้นในภายหลัง ลิต้า เธอคงไม่ได้คิดจะ ท่านจูกัดเหลียงกัดฟันแน่น เหมือนตัดสินใจอะไรบางอย่างได้แล้วหันมาหาฉัน ฉันคงไม่มีเวลาคอยดูแลความปลอดภัยของคุณ เห็นทางเดินเล็กๆที่ตรงต้นไม้ไผ่ อยู่สองข้างทางนั่นไหม คุณเดินไปตามทางนั้นแล้ว หลบภัยที่บนภูเขาด้านหลังเถอะ ท่านจูกัดเหลียงประเมินฉันต่ำเกินไปแล้ว แม้จะไม่กล้าพูดว่าสามารถช่วยเหลือได้ แต่ฉันจะไม่เป็นตัวถ่วงเธอแน่ ชีวิตของฉัน ฉันดูแลได้ ฮึ คุณพูดเองนะ ท่านจูกัดเหลียงเก็บพับขนนก และมุ่งหน้าไปยังสนามโบสนามรบโบราณ ไม่ว่าข้างหน้าจะมีความยากลำบากอะไรรออยู่ ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างเธอ คราวนี้ฉันกับท่านจูกัดเหลียง จะต้องช่วยลิต้าให้ได้ ใกล้ตามทันแล้ว ฉันไม่รอคุณหรอกนะ เสียงของเธอดังมาจากด้านหน้า ฉันไล่ตามฝีเท้าของเธอไปอย่างไม่ลังเล บทต่อไปนะครับ HOudou ผมไม่รู้นะผมอ่านชื่อตัวศัตรูถูกหรือเปล่า ณ สนามรบโบราณ ตูม พอเข้าไปสนามรบโบราณก็เห็นเพียงร่างขนาดมหึมาลอยอยู่ในฝุ่นคุ้ง ท่านจูกัดเหลียงดึงฉันเอาไว้ เพื่อไม่ให้โดนเศษหินที่กระเด็นกระดอน HOudou หลบซ่อนตัวงั้นเหรอ ท่ามกลางฝุ่นควันมีคนคนหนึ่งยืนอยู่ หลบซ่อนไปก็เปล่าประโยชน์ ต่อให้จะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้าย ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิต ลิต้าก็จะไม่ยอมให้พวกเจ้าได้เหยียบเข้าเมืองแสงจันทร์อีก ลิต้า นายกรัฐมนตรีแห่งเอมเบอย่า ผู้ไม่เคยแสดงข้อบกพร่องใดๆออกมาให้เห็น ตอนนี้กำลังบาดเจ็บ แต่ถึงกระนั้น เธอก็ไม่แสดงความหวาดกลัวออกมา ลิต้า เธอคิดจะทำอะไรด้วยตัวคนเดียวแบบนี้ ลิต้าหันไปมองจูกัดเหลียง และเห็นฉัน กัปตัน ที่แท้ก็คุณนี่เอง มิน่าท่านจูกัดเหลียงถึงมาหาฉันเจอ เราเจอกันอีกแล้วนะ น่าเสียดายที่สถานการณ์ในตอนนี้ลิต้าคงไม่สะดวกที่จะคุยถึงเรื่องเก่าๆกับคุณ เธอยิ้มอย่างขมขื่นแล้วหันหน้าไปทางอื่น ท่านจูกัดเหลียง นั่งด้นมาถึงที่นี่จนได้สินะ ฉันไม่อยากให้คุณเห็นฉันในสภาพนี้เลย แต่ถ้าว่าลิต้ายังพูดไม่ทันจบ จูกัดเหลียงก็ฉีกแขนเสื้อของตัวเองมาส่วนหนึ่ง เธอนั่งยองๆข้างตัวลิต้าและพันบาดแผลให้ น่าเสียดายจัง ผ้าแบบนี้หายากมากเลยนะ ระหว่างทางฉันเจอชาวบ้านคนหนึ่ง ไม่ว่าจะผ้าแบบไหนเขาก็มีทั้งนั้น แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาพูดเรื่องแบบนั้นหรอ ท่านจูกัดเหลียงหายใจเข้ายาวๆ และเป่าลมออกจากปากจนแก้มป่อง เอาล่ะ ฉันพูดได้แล้วสินะลิต้า เธอมันคนขี้โกหก ขี้โกหก พูดมาได้ยังไงว่าไม่มีอะไรต้องลังเล พูดมาได้ยังไงว่าไม่มีอะไรต้องกังวล ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ ฉันตรวจสอบแท่นบูชาใต้ทะเลแล้วพบว่ามีบางอย่างผิดปกติ ตอนนี้เธออาจตายไปแล้วก็ได้ ด้วยพลังของฮอนโดในตอนนี้ เราต้องร่วมมือกันถึงจะกำจัดมันได้ ท่านจูกัดเหลียงชำนาญในการสร้างค่ายกล ไม่เหมาะที่จะต่อสู้แนวหน้าอยู่แล้ว ลิต้า ที่เธอไม่ยอมให้ฉันมาด้วย คงไม่ใช่เพราะโง่ขนาดที่คิดจะพลีชีพตายพร้อมกับฮุนโดหรอกนะ ท่านจูกัดเหลียงขัดจังหวะการพูดของลิต้า โดยไม่ไว้หน้าและไม่เปิดช่องให้เธอได้อธิบาย แต่ลิต้ากลับมองเธอแล้วหัวเราะ ตอนที่ท่านจูกัดเหลียงผนึกฮุนโดคราวก่อน ก็มีความคิดโง่ๆแบบนี้ไม่ใช่หรอ นี่เธอ แม้ฉันจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น แต่เมื่อเห็นท่านจูกัดเหลียงพูดอะไรไม่ออก ก็พอเดาได้ว่าลิต้าพูดถูก ฮึ นึกไม่ถึงเลยว่าทั้งฉันและเธอก็ต่างโง่กันทั้งคู่ นายกรัฐมนตรีแห่งเอมเบอย่าเงยหน้าแล้วมองไปไกล ลิต้าแค่รู้สึกผิด ที่ไม่ได้ปกป้องอาณาจักรเอมเบอย่าให้ดีในช่วงเวลาที่ท่านจูกัดเหลียงไม่อยู่ ฉันมักจะนึกถึงสิ่งที่มนุษย์หินนั่นพูด นับจากนี้เป็นต้นไป พวกเจ้าทั้งสองคนจะมีร่างกายที่เป็นอมตะ หากไม่มีภัยพิบัติจากภายนอก พวกเจ้าจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ถ้าสิ่งที่มนุษย์หินนั่นพูดเป็นเรื่องจริง ตราบใดที่ฉันกับท่านจูกัดเหลียงเป็นอมตะ อาณาจักรเอมเบอย่า แม้จะมีศึกสงคราม ขอเพียงฉันและท่านจูกัดเหลียงอยู่ให้ไกลจากอาณาจักร มนุษย์หินนั่นต้องพลิกสถานการณ์ได้แน่ แต่ว่านับตั้งแต่มนุษย์หินนั่นทำความปรารถนาให้เป็นจริง ท่านจุท่านจูกัดเหลียนก็มักจะเตือนฉันอยู่เสมอว่า เอมเบอย่าไม่ได้มีแค่เธอกับฉันแค่สองคน ลิต้า เธอไม่ต้องพูดเรื่องพวกนั้นแล้ว ถือซะว่าฉันอธิบายให้กัปตันฟังก็แล้วกัน ทีแรกฉันก็ไม่เข้าใจคำพูดนี้ แต่ทุกวันของเดือน ฉันกับจูกัดเหลียงมักจะไปที่ตำหนักพันดาว ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองแสงจันทร์ ที่นั่นมีการแสดงร้องรำทำเพลง ที่เตรียมไว้ให้พวกเราโดยเฉพาะ แม้จะบันเทิงเริงรมย์ แต่เมื่อแต่เมื่อดูการแสดงเหล่านั้น เดือนเหล่านั้น ปีแล้วปีเล่า ก็เกิดความเบื่อหน่าย ต่อมาท่านจูกัดเหลียงก็บอกฉันว่า มีตรอกแคบๆอยู่ถัดจากตำแหน่ง เนื่องจากการแสดงเหล่านี้อนุญาตให้สามัญชนเข้าชมได้ ดังนั้นทุกปีมีผู้คนเบียดเสียดกันอยู่ตลอดเพื่อชมการแสดง ต่อมาฉันถึงรู้ว่าที่จริงพวกเขาไม่ได้ชอบดูการแสดง แต่พวกเขาอยากเห็นท่านจูกัดเหลียงและท่านรัฐมนตรีที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็น ซึ่งที่จริงพวกเราก็ไม่ได้ชอบดูการแสดง แต่เราชอบดูพวกเขา เป็นผลให้ท่านจูกัดเหลียง และท่านลิต้าใช้การแสดงในตำหนักพันดาวเป็นข้ออ้าง เพื่อที่จะได้พบบรรดาราษฎร พอลิต้าพูดขึ้นมาถึงตรงนี้ ก็ยิ้มแบบเหงาๆ ท่านจูกัดเหลียงมีความอยากรู้อยากเห็นอยู่ตลอดเวลา มักจะชอบวิ่งเล่นในละแวกใกล้วังเพื่อหาอะไรใหม่ๆ เมื่อก่อนพอเธอเข้าไปในเมือง ก็กลายเป็นปลาตัวเล็กที่กระโดดลงไปในแม่น้ำและว่ายมาไปมาอย่างอิสระ ฉันชอบไปที่แผงขายน้ำตาลปั้น เพื่อดูเขาเป่าน้ำตาลปั้นเป็นรูปสัตว์ต่างๆ แล้วก็ยังมีลูกสาวร้านขายธูปที่ชอบขอขนมฉันด้วย แล้วเจ้าของร้านก็เป็นคนซื่อๆ เขามักจะแถมธูปให้ฉันเสมอ แต่เวลาผ่านไปพันปีแล้ว บางร้านก็ยังคงตกทอดมาถึงปัจจุบัน แต่บางร้านก็ล่วงลับไปพร้อมกับผู้คนในอดีต เมืองยังคงเป็นเมืองเดิม แต่ผู้คนไม่ใช่ผู้คนเหล่านั้นแล้ว และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านจูกัดเหลียงเข้าใจว่าเอมเบอย่าไม่ได้มีแค่พวกเราสองคน ที่ที่ทุกคนยังมีชีวิตอยู่ จึงจะเป็นเมืองแสงจันทร์ จึงจะเป็นอาณาจักรเอมเบย่า ที่นี่คือสิ่งที่ท่านจูกัดเหลียงเคยบอกกับฉัน และฉันไม่เคยลืม ทั้งคู่ต่างนิ่งเงียบอยู่ท่ามกลางฝุ่นที่กระจัดกระจาย ฉันถึงไม่อยากให้เธอพูดถึงเรื่องพวกนี้ไงลิต้า พอเธอเริ่มพูด ก็จะพูดไม่หยุด จู่ๆท่านจูกัดเหลียงก็โผล่ขึ้นมาจนฉันกับลิต้าตกใจ ทั้งคู่มองดูกันแล้วหัวเราะ เอาเรื่องนี้มาพูดตอนนี้ไม่ค่อยดูเหมาะกับสถานการณ์เท่าไหร่เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไม ในช่วงเวลาแห่งความตาย ในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย กลับคิดถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังกึ่งก้องมาจากระยะไกล ลมหายใจที่มีกลิ่นเผาไหม้กำลังพุ่งตรงมาทางนี้ จูกัดเหลียงชูพัดขนนกขึ้นมา มีลมมาจากทิศตะวันออก ทั้งสองคนมาต่อสู้พร้อมกับฉันเถอะ ท่านจูกัดเหลียง ลิต้าหยิบเคียวขึ้นมา และยืนอยู่ต่อหน้าฉัน คุณตั้งใจทำค่ายกลไปเถอะ ปล่อยให้ฉันจัดการกับสัตว์ร้ายตัวนี้เอง ฉันจะตัดร่างถอนโคนมันซะ ทั้งสองคน ช่วยฉันไว้มาก ถ้าลิต้าพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ จะถือเป็นความด่างพร้อยของเอมเบย่าและปวงประชา
信頼していただき
ผม ผมมีความรู้สึกว่าผมจะต้องเจอเนื้อเรื่องที่มันปวดใจปวดตับปวดอะไรสักอย่างอะ
ありがとうございます。
โห ไอ้บ้าตัวโคตรใหญ่มันคืออะไร มันคือสิงโตเหรอ บัจเจ้า ผมกำลังเคยเห็นนี่แหละ ตายไปซะ ฮอนโดคือหายนะ ที่วันเดียวก็ปล่อยไปไม่ได้ ความทรมานของผู้บริสุทธิ์ หายนะทั้งปวง
まだ
อืม อืม เอฟเฟกต์ดังกระหึ่ม เฮ้ย แต่ดีไซน์ฮุนโดเท่มากเลยอะ มันเป็นสิงโตแล้วแบบเหมือนสิงโตจีนๆหน่อยอะอุ้ย อุ้ย โดน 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 ตายไปไอ้สิงโตหน้าโง่
任務完了。お待たせいたしました。
ฉากจบตะกี้แบบโคตรเข้ากับฉากหลังมากเลยอะ ท่านจูกัดเหลียง ในขณะที่ลิต้าโจมโจมตีฮุนโดจนล้มลง ค่ายกลดาวเจ็ดดวงรอบตัวฮุนโด ซึ่งมีเชิงเทียนทั้งเจ็ดเป็นแกน ที่จูกัดเหลียงเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ก็เริ่มทำงาน ฮุนโดดิ้นรนอยู่ในค่ายกล และพ่นไฟใส่ทุกคนที่อยู่บริเวณนั้น เจ้าสัตว์ร้าย ตายซะเถอะ ในตอนนั้นฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเห็นมังกรผงัดอยู่ด้านหลังของเด็กสาว แต่ในตอนนี้เทียนหกในเจ็ดที่ใช้เป็นแกนกลางค่ายกลดาวเจ็ดดวงกลับดับลงไปทีละดวง ค่ายดาวเจ็ดดวง เอามันไม่อยู่ หรือว่าสาเหตุหลังจากฮุนโดทำลายผนึกออกมา พลังของมันถึงไม่ลดลงแต่กลับเพิ่มขึ้น จะเป็นเพราะฮุนโดสร้างการเชื่อมต่ออะไรบางอย่างกับซากปรักหักพัง ทำให้ค่ายกลซึ่งควรจะควบคุมพลังของมัน กลายเป็นหนึ่งในแหล่งพลังงานของมัน และซากปรักหักพังถูกมันใช้สำหรับสะสมและฟื้นฟูพลังงาน ฉันจะถ่วงเวลาเอาไว้ให้ท่านจูกัดเหลียง ลองใช้ค่ากลย้อนกลับ เพื่อตัดการเชื่อมต่อของมันกับซากปรักหักพังก่อน เทียนเล่มสุดท้ายของค่ายกลดาวเจ็ดดวงก็ดับลงไปเช่นกัน พ-พลังของฮุนโดยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะถูกเผาด้วยตัวเอง แว้งกัดจนการระเบิด มันคิดจะตายพร้อมกับเรา ถ้าล่อมันไปที่ชายหาดแล้วก็ ฉันจะล่อมันไปเอง อย่าไปนะ คุณทำไม่ได้หรอก ฉันทำได้แน่ ท่านจูกัดเหลียงเพ่งสมาธิไปที่ค่ายกล พยายามล่อให้ฉันไปไกลๆก่อน ยิ่งไกลยิ่งดี เธอเคยเอาชนะฮุนโดได้แล้วครั้งหนึ่ง และต้องชนะได้อีกแน่ และนี่เป็นครั้งสุดท้าย จูกัดเหลียงมองมาที่ฉัน เหมือนเธอพูดอะไรบางอย่าง แต่ฉันแค่เห็นริมฝีปากที่กำลังเคลื่อนไหวของเธอ เปลวไฟขนาดยักษ์ของฮุนโดพุ่งมาและแยกเราออกจากกัน เกิดความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่างกาย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะภาพลวงตาที่เกิดขึ้นจากความเจ็บปวดหรือเปล่า ฉันรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง นับถอยหลัง วินาที วินาที นับถอยหลัง ทำไมถึงมีเวลานับถอยหลัง เป็นเวลานับถอยหลังสู่การระเบิดของฮุนโดหรือเปล่า ฉันหันหลังวิ่งหนี ฉันไม่รู้สึกแล้วว่าตัวเองกำลังทำท่าวิ่ง ฉันแค่เหวี่ยงแขนเหวี่ยงขาและวิ่งอย่างบ้าคลั่ง ดูเหมือนค่ายกลของท่านจูกัดเหลียงจะได้ผล แต่มันทำได้แค่ชะลอฝีเท้าของฮุนโด มันไล่ตามฉัน ร่างกายของมันแดงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังเผาไหม้ และเบื้องหน้าฉัน เป็นหน้าผาข้างล่างเป็นทะเล ก่อนที่จะถึงหน้าผา มีหลุมลึก แต่ฉันไม่รู้ว่ามันลึกแค่ไหนถ้าเกิด ลมหายใจที่ร้อนพราวกระทบหน้าฉัน ฉันไม่มีเวลาลังเลแล้ว ฉันกระโจนไปข้างหน้า ทำท่าเหมือนกระโดดลงหน้าผา แต่กระโดดลงไปในหลุมแทน ฉันร่วงลงมาได้และได้ยินเสียงระเบิดจากด้านนอก ฮุนโดน่าจะตกลงไปในทะเลแล้ว แบบนี้ต่อให้มันระเบิดขึ้นมา ก็คงไม่ส่งผลกระทบมากนัก เสียงระเบิดค่อยๆจางหายไป แต่ฉันยังคงนึกถึงเวลานับถอยหลัง นั่นอยู่ จะปล่อยจุดเชื่อมโยงในอีกตุ๊ดๆวินาที กำลังจะเริ่มถ่ายโอน ครั้งนี้ฉันได้ยินเสียงอย่างชัดเจน มันเป็นเสียงของคุณกับบ้านเหล็ก ปล่อยจุดเชื่อมโยงงั้นเหรอ แบบนี้นี่เอง ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง แม้จะไม่เข้าค่อยเข้าใจหลักการของมัน แต่ดูเหมือนปรากฏการถ่ายโอนที่สามารถแทรกแซงเหตุการณ์ในอดีตได้นี้ ดูเหมือนจะมีข้อจำกัดด้านเวลา ไม่สิ น่าจะบอกว่าหากไม่มีข้อจำกัด จะยิ่งน่าเหลือเชื่อมากกว่านี้ งั้นก็มีปัญหาแล้ว หลังจากการทำการถ่ายโอน ฉันจะถูกส่งไปที่ไหนกันแน่ ยังคงเป็นที่นี่หรือเปล่า อนาคตหลังจากทำการถ่ายโอน จะเป็นช่วงเวลาไหนกันแน่ เรื่องนั้นฉันไม่รู้เลย แต่ถึงยังไงฮุนโดก็น่าจะตายแล้ว แบบนี้ลิต้าก็จะไม่ตายไปพร้อมกับฮุนโดในการต่อสู้ และท่านจูกัดเหลียงเองก็จะไม่มีวันตายด้วย ฉันช่วยพวกเธอเอาไว้ได้ ฉันยังคงร่วงลงมาอย่างต่อเนื่อง ฉันเงยหน้ามองเศษหินที่ร่วงลงมาตาม และยิ้มเยาะตัวเอง คนเดียวที่อาจตายในตอนนี้ก็คือตัวฉันเอง บอกตามตรง ฉันไม่ใช่คนที่มีโชคนัก แต่ถ้าฉันรอดชีวิตไปได้แล้วก็ ถึงตอนนั้นช่วยดูดวงให้ฉันอีกสักครั้งนะ ท่านจูกัดเหลียน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ช่วยอวยพรให้ฉันด้วย เหนื่อยเล่น เล่นเอาผมคอแห้งเลย บทนี้รู้สึกว่าเนื้อเรื่องจะเข้มข้นนะ เหมือนตัวเราสามารถแบบย้อนเวลาไปเหมือนกับไปแก้ไขในเหตุการณ์ในอดีต แล้วก็สามารถกลับมาอนาคตที่เปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็เหมือนจะมีเวลาในการย้อนกลับไปอดีตเช่นเคยนะว่ารู้สึกหลังๆอ่านพลาดเยอะมากพอดีแบบผมแบบ คอแห้งนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ไม่ค่อยได้อ่านอะไรเยอะ ไม่ค่อยได้พูดเสียงดังเยอะนะครับ คอแห้งสุดๆเลย โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันด้วยครับ รอติดตามเนื้อเรื่องถัดไปเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ว่าลิต้าจะตายหรือไม่ หรือเราจะสามารถช่วยลิต้าได้ แล้วเราจะให้จูกัดเหลียงทำนายดวงเราได้ไหมนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับฮู้